คะ
ถ้าของฉันเล่นอ่ะของฉันไม่มีใครตามเลยอ่ะ
ไปตาม TikTok พี่อ้ำด้วย
อาจจะ 2 20 คน
TikTok พี่อ้ำอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
อ้าว
TikTok อ้ำ
อ้ำพัชราภาเอา
พัชราภา
FC ปะ
underscore under อ้ำพัชราภา TikTok อะไรจำไม่ได้เลยไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่หนิงจะปักหมุดหาไว้ให้
เดี๋ยว ถ้ารู้นะเข้าไปเดี๋ยวจะเปิดของเรา
แต่ว่าขอ500แชร์พี่อ้ำพี่มะตูมด้วยนะคะขอ500แชร์นะ
อุ้ยคนดูเยอะมาก 4,200
เอออันนี้
อ่ะอันนี้ของพี่อ้ำนะไปตามพี่อ้ำกันด้วยนะ
คนตามอยู่น้อยเนี่ยน่ารัก
อ้ำพัชราภา ไปตามพี่อ้ำด้วยนะ
เข้าไป follow ถ้าเราไลฟ์ไปเราจะได้กี่คน
ได้เยอะขึ้นมากๆแม่ถ้าแม่อะไรจะได้เยอะ
20 คน
ขอ500แชร์ได้ป่ะคะทุกคนอยู่กันตั้งแต่5,000 คนแล้วอ่ะ
เราจะเข้าเปลี่ยนมาเป็นของอ้ำนะ
โอเค
จะดูซิได้ถึง100คนหรือเปล่า
ถึงสิ
เอา 100คนก็พอ
มา
TikTok ในนี้ไหม
ทุกคนขอ500แชร์ค่ะ ขอ500แชร์กับขออีก100,000หัวใจค่ะทุกคนค่ะ มารายการ Social Warrior เป็นยังไง EP แรกของซีซั่นแรกมันขนาดไหนเธอไปปั่นใครเขาไว้บ้างเขาจะตีกันแล้วเขาจะร้องไห้ไหมเขาจะเลิกคบกันไหมเหมือนแตกเป็นระแหงอย่างเงี้ยเขาก็จะตีกันไหมเธออย่าไปปั่นใครเขาอีกนะเธอจะทำใครร้องไห้อีกไหม
ไม่ได้ทำรายการมาเพื่อคนรักกันอยู่แล้ว
ร้ายอ่ะแล้วทำไมฉันยังต้องอยู่กับเธอล่ะ
แต่มาเธอฉันไม่ได้เป็นคนในรายการนี่ฉันเป็นเจ้าของ
อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าเธอถูกไล่ออกจากการเป็นพิธีกรอ่ะใครไล่เธอ
ก็ พี่พิม
พี่พิมพ์สัญญาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะพี่พิมพ์
เขาบอกว่าฉันเป็นพิธีกรที่ไม่มืออาชีพฉันเป็นโปรดิวเซอร์มืออาชีพกว่า
ไว้ แต่
ซึ่ง
ก็จริงแต่ก็จริง
อ้าว
แต่ก็จริงฉันพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอไม่ควรเป็นพิธีกรรายการนี้ มะตูมไม่ควรเป็นพิธีกรรายการ Social Warrior เพราะเวลาที่มะตูมทำงานมะตูมจะไปอยู่ใน part ของการเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่าเขาอะควรที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วบอกเลยว่าวันนี้เขาจะยิ่งใหญ่กว่านี้มากๆหนิงเคยพูดกับเขาไว้แล้วแล้วพอวันที่เขายิ่งใหญ่หนิงก็จะบอกว่ามึงอย่าทิ้งกูนะกูขอไปทำงานด้วยเอ๊ะ
ตัวก็หนิงคือใครอ่ะ
ว้ายอีดอก
อุ้ย หม้อแม่จูนยังมีอยู่นะไปดูได้หม้อแม่จูนยังมีอยู่เมื่อกี้มีคนบอก
หม้อแม่จูนยังมีอยู่หม้อแม่จูนยังมีอยู่ค่ะหม้อแม่จูนยังมีอยู่ค่ะ
เฮ้ยน้องเอาให้ธรรมชาติอย่างเงี้ยน้อง
หม้อแม่จูนยังมีอยู่ค่ะ
เอาธรรมชาติอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่แอปเลยแค่ปรับ smooth นิดเดียว
ไม่มันไม่เหมือนกันของเธอไม่ใช่ไลฟ์ TikTok ไง
แล้วเนี่ยจะไป TikTok ไง
ถ้าไลฟ์ TikTok ก็ได้
ทำยังไงให้ธรรมชาติอ่ะ
ไม่ต้องใช้แอป TikTok ใช้แค่ smooth อย่างเดียวพอ
ขอด้วยดิ
แล้วเขาจะตีกันนะ EP นี้ใครตีกับใครเยอะสุดพี่ลูกเกดตีกับใครฉันอยากรู้ว่าพี่ลูกเกดตีกับใครเธอ spoil หน่อย
นิกกี้
พี่ลูกเกดตีกับนิกกี้
ก็ออกแล้ว
อ้าวแล้วที่มีคนด่าบอกใครนะ
เอางี้นิสามณีกับต้นหอม
อันเดียวกันปะวะ
เขาไม่ถูกกันด้วยนี่
ลองดู
อันเดียวกันไหมวะ
มันกล้องคนละรุ่นกันด้วยนะ
นี่ไงถูกแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ถูกแล้วถูกแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
พี่อ้ำมีคนถามว่าตัดผมจริงไหมคะ
ไม่จริงหรอกค่ะเรียกอยากกระชากนะกระชากก็หลุดเลยนะเพราะข้างในนะมัดผมเปียแนบหนังหัวไว้
อะไรเลยนะคะ3 2
ทรงนี้จะไม่ให้ทำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนรอนาน
ใช่ นั่งรออยู่2 ชั่วโมง วันนี้ปณิตาก็ใส่วิกมาเหมือนกันนะเนี่ยผมม้าเนี่ย
ใช่ เพื่อนรอนานมาก
ยังรีบมาเลย
เอาไปดู TikTok อันด้วยนะแบ่ง
ทรงนี้ อ้าว
โอเค
เป็นมีสองเครื่องไหมไปสองเครื่องเลย
เฮ้ย ดึง target แล้ว ดึง target
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรก
มางั้นเรา boost post เลยดีกว่าสู้กับเขา
มึงเราซื้อเลยเราซื้ออย่าให้เขาวิว
มาซื้อเลยซื้อเลย
ซื้ออะไรอะซื้ออะไรเขามีซื้อ
แซงเรา ซื้อ boost
ซื้อ
อะไรกัน
อย่าให้เขามีวิวแซงเรา
boost เลย
อย่าให้เขาวิวแซงเรา
อย่าก็มีวิวแซงเราซื้อ
ซื้ออะไรอะ
เออ boost post boost post boost
boost post เลยไปตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ
ซื้ออะไรนะเขาบอกให้ซื้ออะไรนะ
เอาไปตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาทำไมอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะ เอาทำไมจริงๆมัน
เขาเรียกซื้ออะไรเหรอตู้
ได
ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
นี่มันต้องอันนี้
ซื้ออะไรเหรอตู้
ซื้อ boost post เลย
อย่าไปสอนเขาเดี๋ยวเขารู้
ว้าย ว้ายว้ายว้ายนี่ไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
แล้วไหล
ฮะ ไหลฮะ ฮะ ฮะเอาไปไม่ไรวิวเรายังชนะอยู่โอเควิวเราลดกว่าไปดูเขาอะ
ร้อยก็พอนะคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทุกคนส่งของขวัญให้เราเยอะๆเร็ว ส่งเลย เราจะได้แบบ
ขอของขวัญหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไลฟ์จะได้แซงอ้ำ
boost เลย boost เลย boost เลย เดี๋ยวก่อนหาก่อน
เอาร้อยเหรอต้องมากกว่าร้อยคนละลงร้อย
ของขวัญไม่ใช่อ่ะเรียกพี่เอ
ไม่เห็นมีเลย อาพี่มาแล้ว
พี่เอมาแล้ว
ตายแล้วสวัสดีครับ
พี่เอ
ตายแล้ว
พี่เอเป็นไรอ่ะ
ตายแล้ว
ทำไม
น้องดาราหน้าใหม่ค่ะตายแล้ว
ขอฝากเนื้อฝากตัว
โอ้ตายแล้วทำไมเธอหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
หนูขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะได้สัมผัสพี่เอได้ไหม
ได้เลยค่ะ ตายแล้วตายแล้วพี่หนิง
พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หนิงตายแล้วพี่หนิงนึกว่าป้าดานะ
มาดา
วันนี้มะตูมไม่มีแรงอ่ะผิดปกติอ่ะ
อ้าวทรงเดียวกับป้าดาเลยเหรอ
วันนี้มะตูมไม่มีแรงมะตูมผิดปกติอ่ะทำไมอ่ะวันนี้ไม่มีแรง
ยังไม่ได้กินข้าวไง